สวัสดีครับพบกันเป็นประจำกับรายการพระดีเกจิดังกับผมอนุชาทรงศิรินะครับวันนี้เรามาอยู่ที่จังหวัดเลยนะครับนะ มา อีกครั้งหนึ่งนะฮะเคยมาที่นี่แล้วครั้งหนึ่งบรรยากาศดีมากได้มีโอกาสมาเที่ยวชม ถ้า เราเดินทางมาเนี่ยนะครับนะจะเห็นว่าค่อนข้างนะอย่างผมเนี่ยค่อนข้างไกลนิดนึงนะครับหลายชั่วโมงเมื่อวานเรามาพัก แถวเพชรบูรณ์ก่อนนะตอนเช้าเลยก็มาที่นี่แล้วก็ นะนัดขอสัมภาษณ์พูดคุย กับนะ ท่านเจ้าอาวาสนะครับนะก็เป็นพระคณาจารย์ชื่อดังของที่นี่นะครับหลวงปู่มุณีน้อย ซึ่งท่านก็เมตตาเมื่อคราวที่แล้วก็เมตตา นะให้สัมภาษณ์พูดคุยนะครับวันนี้นะท่านก็ จะให้เมตตาสัมภาษณ์พูดคุยในเรื่องของวัตถุมงคลด้วยนะครับเพราะว่าที่นี่เนี่ย ไม่บ่อยครั้งนักที่มีการจัดสร้างวัตถุมงคลขึ้นนะครั้งนี้นะครับก็มีการจัดสร้างวัตถุมงคลขึ้นแล้วก็จะมีพิธีพุทธาเทวาภิเษก ประมาณต้นปีนะต้นปีหน้าเนี่ยนะครับที่จะถึงเนี่ยวันนี้ผมอยู่กับหลวงปู่มุณีน้อยแล้วนะครับกราบนมัสการครับ
เจริญพร
นะหลวงปู่มุณีน้อยนะครับนะก็เป็น นามที่ลูกศิษย์ลูกหาเรียก นะครับนะก็ยังไม่ถึงขนาดเป็นหลวงปู่ใช่ไหมฮะ
อยาก
ยัง
ไป
นะ
อาจจะเป็นที่ความรู้ก็ได้
เป็นที่ความรู้นะครับ
คนจะแก่ความรู้ใช่อยู่นาน
นะฮะ
คนจะรวยรวยสินทานใช้บ้านตัว
ครับนะฮะเพราะว่าที่ได้เห็นคราวที่แล้วเนี่ยนะพระอาจารย์บอกว่าที่เขาเรียกหลวงปู่เพราะว่า
ไปปลุกเสกคู่กับครูบาอาจารย์ ที่องค์เถระที่แก่
ครับ
องค์ที่แก่ๆก็เรียกว่าสหาย
อ๋อ
พอเป็นสหายกับพระแก่เขาก็เรียกหลวงปู่ไปด้วย
อ๋อฮะตอนนั้นเนี่ยข้าไปเสกกับหลวงปู
หลวงปู่กาหลง่
กาหลวงเขี้ยวแก้ว
แก่
นะครับก็นานแล้วนะ
นาน
หลายปีแล้ว
18 ปี
โอ้18 ปีตอนนั้นก็โอ้จะหนุ่มกว่านี้เยอะเนาะ
ยังหนุ่มยังห้าวเป้งเลย
โอ้นะยังหนุ่มกว่านี้เยอะเลยนะแต่พอไปเสกร่วมกันเนี่ยตอนนั้นนั่งคู่เหรอฮะหรือมี
สี่รูป
สี่รูปอ๋อสี่รูป นะก็มีหลวงปู่กาหลวงเขี้ยวแก้วแล้วก็มีนะมีพระอาจารย์พอดีนั่งคู่กันเนี่ย ลูกศิษย์ก็เลยเรียกหลวงปู่ด้วย
ใช่
นะก็เลยนะเรียกติดขานกันมาจนถึงปัจจุบันหลวงปู่มุนีน้อยนะครับนะทำไมต้องมุนีน้อยครับอาจารย์
มุนีแปลว่าผู้บำเพ็ญ
อ๋อ
น้อยก็ตัวน้อยๆนะ
ตัวน้อยๆ
ผู้บำเพ็ญตัวเล็กๆอย่าทำลายกันเลยอย่างนั้น
ครับ อ๋อนะฮะ
ไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรหรอกแค่
อ๋อ
คนตัวเล็กๆคนผู้น้อยไม่ใช่ผู้ใหญ่
อ๋อ อ๋อตอนนั้นพระอาจารย์จำได้ไหมว่าเสกอะไรครับอาจารย์
รุ่น หลวงปู่กะหลงนั่งเสือ
อ๋อนะฮะ
แต่เพื่อนจะเป็นรุ่นสุดท้ายของเพื่อนแล้ว
รุ่นสุดท้ายแล้ว
รุ่นนั่งเสือ
อ่าฮะโอ้นะครับ
แต่ก็ไม่ได้เก็บไว้ถ้าเหรียญมาโยมก็ขอให้หมด
อ๋อฮะอ่า
ที่เพื่อนเมตตาให้มาก็ให้แจกก็หมด
โอ้ตอนนี้คนก็หากันเยอะแล้วนะครับเพราะว่าหลวงปู่กาหลงเนี่ยนะท่านมรณภาพไปแล้วสรีระสังขารท่านก็ยังไม่เน่า
ไม่เน่าไม่เปื่อย
อ่าฮะ นะก็วัน เมื่อคราวที่แล้วเนี่ยนะครับผมได้ขอความเมตตาพูดคุยนะหลวงปู่มุนีน้อยนะพระอาจารย์ท่านก็พาไปนะไปชมด้านบนอาณาบริเวณของวัดนะค่อนข้างจะกว้างขวางทีเดียวนะครับนะด้านบนที่เราขึ้นไปนะตอนนี้มีความคืบหน้ายังไงบ้างครับอาจารย์
ก็เกือบเสร็จหมดแล้ว
อ๋อ
ลงลานลงอะไรที่ทำพื้นทำอะไรก็เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว นะ
เหลือตอนนี้เหลือถนนลาดยาง
อ๋อ
ที่กำลังจะทำ
เหลือถนนลาดยางที่กำลังจะทำนะพระอาจารย์มีวัตถุมงคล ออกมาเนี่ยในนามของพระอาจารย์มีเยอะไหมฮะ
ก็มาประมาณ 4-5 รุ่น
4-5 รุ่น นะฮะแล้วล่าสุดเนี่ยนะฮะล่าสุดเนี่ยเป็นดำริของ พระอาจารย์ในการทำใช่ไหมฮะ
ก็ว่าเพื่อจะตั้งมูลนิธิ
อืม
หลอมใจเป็นหนึ่ง เพื่อได้ช่วยเหลือ
อ๋อ
เรียกว่าชาติศาสนามหากษัตริย์
ครับ
เป็นไปเพื่อชาติก็คือญาติโยม
อืม
หมู่ลูกหลานทหารตามแนวชายแดน
ครับ
จะได้ร่วมส่งเสริมช่วยเหลือกัน
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นพวกข้าวสารอาหารแห้ง
อือฮึ
พวกอุปกรณ์ต่างๆสองเรื่องอาชีพของญาติโยม
อ๋อ ครับ
ผู้ที่ไม่มีอาจจะกิน ให้ก็ได้มีอาชีพ
อืม ครับ
อันดับสามก็ช่วยเหลือวัดต่างๆที่อยู่ในเขตปกครองตามริมชายแดนเนี่ย
อืม อ๋อฮะตั้งเป็นมูลนิธินะ
มูลนิธิ นี่คือเป้าหมาย
อันนี้ตั้งหรือยังฮะ
ก็ว่าปลุกเสกเสร็จ
อ๋อปลุกเสกเสร็จก็จะตั้งนะครับเป็นมูลนิธินะ
จริงๆแล้วจะเรียกว่าปลุกเสกมันก็เรียกไม่ถูกนะ
ครับ อืม
เพราะว่าพุทธาภิเษกนี่ก็ไม่ได้พุทธา
ครับ
เพราะว่าในงาน ในการที่จะสวด
อืม
ใช้พลังจิตประจูเนี่ย ใช้มหาทิพมนต์
อ๋อ
ไม่ได้ใช้คาถาพุทธาภิเษก
อ๋อฮะ
แต่ใช้คาถามหาทิพมนต์
ครับ
เรียกว่าเป็นมนต์ทิพย์
อืม
ทิพมันตาภิเษก
ครับ อืมฮะ
และอีกอย่างหนึ่งเหนือยิ่งกว่าการปลุกเสกก็คือจิต
ครับ
การฝึกจิตนี่มันก็ต้องเริ่มแรกมาตั้งแต่การฝึกกรรมฐาน
ครับ
ส่วนมากพระกรรมฐานในเรื่องจิตนี่ก็คือเรื่องปกติอยู่แล้ว การประจุจิตหรือว่าประจุ
อืม
สิ่งที่ เกิดเป็นพลังเรียกว่าธาตุสี่ธาตุสี่นั่นแหละดินน้ำลมไฟลงในวัตถุสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพื่อให้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจให้ญาติโยมพอได้ระลึกนึกถึง
ครับ
คุณงามความดีเรียกว่าทานศีลภาวนา
อืม
มุ่งเน้นไปเรื่องนี้มากกว่า
อันนี้เท่ากับว่าเป็นสิ่งมงคลที่ระลึก
เป็นวัตถุมงคลบูชาสิ่งที่ควรบูชามากกว่า
อืม อ๋อครับนะฮะรุ่นนี้เนี่ยนะพระอาจารย์ตั้งชื่อ ว่า
กินเศรษฐีกินบ่เสี่ยงหัวใจเศรษฐี
นั่นนะ หัวใจเศรษฐีกินบ่เสี่ยง
กินบ่เสี่ยงกินไม่หมด
กินไม่หมด
กินได้ข้ามภพข้ามชาติไม่ได้กินแต่ชาตินี้
อ๋อ
กินข้ามภพข้ามชาติไปเลย
อ่าฮะ
ดังเดียวกันกับองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงสั่งสมบารมี
อืม ครับ
ทั้ง10 ชาติ
อืม
เลยได้นำเอาหัวใจของพระเจ้า10 ชาติลงไว้ในเหรียญ
ครับ
เดี๋ยวมาปูจนาวิเวสังวิสุโตปุสะภูภะ
อืม ครับอ๋อนะฮะนะก็เป็นเหรียญนะเหรียญกลมนะฮะนะเป็นเหรียญกลม นะตรงนี้เป็นห่วง
เป็นห่วง
นะฮะ
เป็นลายกระหนกเป็นห่วง
เป็นห่วงด้านบนเป็นลายแล้วก็เป็นห่วงแต่ว่านะจะเป็นห่วงแบบห่วงตันใช่ไหมฮะเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาไม่ค่อยได้แขวนแบบเป็นเพียวๆแล้วเขาเอาไปเลี่ยมกัน
ห่วงตัน
นะพระอาจารย์ก็ออกแบบมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนะก็เป็นนั่งสมาธิเต็มองค์นะครับเอ๊ะด้านนะผมส่องดูเนี่ยนะฮะพระอาจารย์ด้านหน้าเนี่ยเป็นอักขระยันต์อักขระยันต์อะไรพระอาจารย์
มาพระธนะ
อ๋อ
ธาตุทั้งสี่
ธาตุทั้งสี่นะครับนะด้านหน้านะครับนะด้านล่างเนี่ยนะจะเขียนว่ารุ่นหัวใจเศรษฐีกินบ่อเสี่ยง นะหลวงปู่มุณีน้อย ภูริปัญโยนะครับนะภูริปัญโยนี่เป็นฉายา
เป็นฉายา
แปลว่าอะไรนะ
ผู้มีปัญญาเหมือนแผ่นดิน
โอ้ นะฮะผู้มีปัญญาเหมือนแผ่นดิน นะครับเนี่ยฮะ โอ้ด้านหลังละเอียดเลยนะพระอาจารย์นะ ด้านหลังเนี่ยนะล้อมรอบด้วยอะไรอะพระอาจารย์
ก็เรียกว่า เป็นหัวใจของผู้ข้ามสามภพเรียกว่าข้ามห้วง
โอ
นั้นได้รับเมตตาจาก
้
พระเดชพระคุณเจ้าคุณปู่ฤาษีเกศแก้ว
อ๋อ
ปู่ฤาษีเกศแก้ว
ครับนะฮะ
เป็นผู้ ออกแบบ
ครับ นะ วงในต่อมานี่เป็นอักขระยันต์นะพระอาจารย์นะ
เป็นหัวใจเศรษฐีหรือว่าหัวใจพระเจ้า10 ชาติทั้ง10 ช่อง
โอ้
ก็ลงไว้
อ่าฮะ
อสังวิสุโรปุสะภูพะ
โอ้ฮะด้านในอะครับพระอาจารย์
ด้านในนั้นเป็น ก็เรียกว่าหัวใจของ ผู้ที่จะก้าวไปสู่แดนแก้ว
โอ้โอ้ด้านในนี่สวยเลยนะ
เป็นอักขระ
อ๋อ
ประจำองค์ประจำตัวของเจ้าคุณปู่ฤาษีเกศแก้ว
โอ้นะฮะนี่
ที่ได้ลงไว้
ครับ
เพื่อได้เมตตาต่อชาวโลก
อืมนะฮะ
เพราะปฏิปทาปู่ฤาษีแก้วคือผู้ให้
ครับ
เป็นเศรษฐี
อืม อ่าฮะ นะเหรียญออกแบบได้สวยงามเลยแล้วก็นะมีโค้ดนะมีเลขไหมครับอาจารย์
มีถ้าของจริงนะมีแต่นี่เป็นเหรียญลองแบบลองพิมพ์
ของ ล องพิมพ์นะครับอันนี้มีนะอันนี้เป็นเหรียญเงินนะฮะนะพระอาจารย์ตอนแรก
มีสองเหรียญ
มี2เหรียญ
ที่ต่อโค้ดอย่างนี้999
นะ
2เหรียญ
มี2เหรียญ นะครับนะตรงนี้แล้วก็ นะแล้วก็อันนี้เป็นตะกั่วรองพิมพ์ตะกั่วรองพิมพ์เนี่ย พระอาจารย์ได้จาน
จานไว้แล้ว
นะเป็นนี่ฮะ
หัวใจพระเจ้าห้าพระองค์
นะแบบไม่ตัดปีกนะพระอาจารย์นะไม่ตัดปีกนี่โดยรอบแล้วก็จานไว้อันนี้มีกี่เหรียญนะพระอาจารย์
มี 30เหรียญ
30เหรียญ
หมดแล้ว
อ๋อหมดแล้วนะฮะอ๋อเป็นแบบนำเลิกกับพระอาจารย์
แบบนำเลิก
นะนำเลิก
ตอนนี้ยังมีคือเหรียญเงินนำเลิกเท่านั้นนะ
โอ้โห อันนี้เนี่ยนำเลิกนะครับแล้วก็นะสิ่งที่ผมเห็นก็คือตัวเลขเนี่ย ตัวเลขเป็นเลขวันเกิดผมมาพระอาจารย์28นะ
28
28เอ๊ะเนี่ยแหมนะฮะอันนี้นี่มันน่าจะเป็นของผมนะเนี่ย
เออ
นะอันนี้นำเลิกเนี่ยนะนำเลิกนะครับแล้วก็เลขนะเลข28นะครับเลข28นะเนี่ยฮะ แล้วก็มีการจานรอบเลย นะโอ้เหรียญสวยมากนะพระอาจารย์ตรวจแบบ อันนี้เองใช่ไหมฮะ
ตรวจทุกอย่าง
โอ้นะฮะคมมากเลยนะครับนะคมมากเลยเนี่ยบล็อกคมเลยขึ้นมาแบบสวยงามเลย
ไม่เคยส่องก็ไปนั่งส่องกับเขา
เหรอฮะ
นั่งตรวจ
นั่งตรวจนะฮะ
ตีมาก็ตรวจแล้วให้แก้
จำนวนสร้างนี่เยอะไหมพระอาจารย์
6,000 เหรียญนะทั้งหมด
6,000 โอ้ถือว่าน้อยนะ6,000 เหรียญนะรายละเอียดนะรายละเอียดของเหรียญเนี่ยนะก็ที่ทำ นะพระอาจารย์อาจจะนะอาจจะเรื่องของเนื้อพระอาจารย์อาจจะยัง
ไม่
ไม่ลงรายละเอียดนะเพราะว่าพระอาจารย์
ค่อยรู้เรื่อง
อาจจะไม่ค่อยรู้นะเดี๋ยวผมจะบอกให้แล้วกันนะครับเนื้อทองคำเนี่ย สร้าง33เหรียญโอ้
อันนี้เต็มหมดแล้ว
เหรอ33เหรียญพระอาจารย์ เพราะว่าโดยทั่วไปเนี่ยนะเกจิเนี่ยเอาแบบธรรมดาทั่วไปนะพระอาจารย์นะที่ผมเคยเห็นเนี่ยนะเขาสร้างไม่เกิน9เหรียญ นะ9เหรียญนี่ตามจองด้วยนะไม่ได้ระบุด้วยนะตามจองเพราะว่าถ้าจองแค่เหรียญหนึ่งสองเหรียญเขาก็จะสร้างแค่นั้นแต่พระอาจารย์สร้างตั้ง33เหรียญ
33 เหรียญ
33เลข33มาไงพระอาจารย์
ก็ โยมเขาโทรมาขอ
เอาให้สร้าง33เหรียญเนี่ยนะ
หมายความว่าตอนแรกก็ว่าจะทำตามที่ว่านั่นแหละ
อ่าฮะ
ใครจองทำน้อยๆไม่ทำเยอะเพราะมันแพงเหรียญละแสน
โอ้ใช่โอ้ใช่
ทีนี้คนนั้นคนนี้โทรมาขอหนึ่งเหรียญขอหนึ่งเหรียญก็นับรายชื่อได้33ชื่อก็ทำไปแค่นั้น
โอ้ อันนี้ก็ถือว่าตามจองนะ
ตามจอง
อันนี้ก็ถือว่าตามจองนะแต่ว่า ไอ้ตามจองแบบนี้ก็คือว่านะรายชื่อได้มาก่อนทำโบชัว
ใช่
ก่อนทักลงรายละเอียดแสดงว่าก็สร้างตามจองที่ผู้มีเจตนาก็ถือว่าเยอะนะ33ท่านนะครับนะรุ่นนี้นะทองคำ นะโอ้โห นะพระอาจารย์ที่พระอาจารย์บอกว่าแพง มันก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะพระอาจารย์นะ
เหรียญละแสนนั่นนะ
เหรียญละแสนนะแล้วก็มีเจ้าภาพหมดแล้ว
มีเจ้าภาพหมด้
โอ นะครับเนื้อเงินนำเลิกไม่ตัดปีกหลังเรียบจานเต็ม อันนี้พระอาจารย์ยังไม่ได้มีฮะ
ยังไม่ใช่เนื้อเงินอันนี้พิเศษขึ้นมาอีก
อันนี้มัน ตะกั่วลองพิมพ์อันเนี้ยเงินแต่ว่าอันนี้ไม่ได้หลังเรียบ
ใช่
แล้วหลังเรียบพระอาจารย์จานหรือยัง56เหรียญนะพระอาจารย์นะ
ตอนนี้ ทำเป็นเขาเรียกว่า อะไรทองที่เหลือจากที่นี่เอามาแปะใส่
เอามาแปะใส่
56 เหรียญ
เหรอฮะ โอ้มีทองมาแปะใส่ด้วย แล้วจานด้วยไหมฮะ
จานด้วย
หลังเรียบโอ้เนี่ยฮะนะแล้วก็มีเนื้อเงินลงยาแดงเนื้อเงินลงยาแดงสวยมาก นะลงยาแล้วก็คุยพื้นละเอียดมากเลย
อัน
นะนั่นฮะ
นี่ยังไม่รู้เลยนะเพราะว่าตั้งแต่สร้างมายังไม่เคยทำ
นะ เหรอฮะ โอ้เนี่ยเขาบอกว่าจะถูกจะแพงแดงไว้ก่อนนะนี่แดงนะสร้างทั้งหมด200เหรียญ200เหรียญ นะครับแล้วก็เนื้อเงินลงยาเขียว นะ สร้างทั้งหมด200เหรียญเหมือนกันนะลงยาเขียวก็สวยนะขึ้นเลย นะเนื้อนวะหน้ากากเงินอ๋อลงยานี่แสดงว่ามีแค่2สี นะมีแดงกับเขียว
แดงกับเขียว
นะเขียวเนี่ยส่วนใหญ่เขาบอกว่าเขียวเหนียวซับ นะก็นะสีแดงนี่ก็จะเป็นเรื่องเมตตาค้าขายอะไรพวกนี้นะฮะเพราะว่าสีแดงเนี่ยนะคนที่ค้าขายเขานิยม นะก็สร้างอย่างละ200เหรียญเนื้อนวะหน้ากากเงินนวะหน้ากากเงิน นะเราไม่มีรูปให้ดูนะฮะนวะหน้ากากเงินเนี่ยสร้าง199เหรียญ ชุดกรรมการ4เหรียญเนี่ยมีเนื้อ ปัญจะ ลงยา นะลงยาแดงปัญจะ เป็นเนื้อยังไงอะพระอาจารย์
นี่ก็ยังไม่ทราบ
พระอาจารย์ก็ยังไม่เห็นเนื้อใช่ไหมฮะโอ้นะฮะแล้วก็เนื้อสามกษัตริย์นะฮะสามกษัตริย์นะเงินทองนาคเนี่ยนะครับสามกษัตริย์ฮะ แล้วก็เนื้อ นะเนื้อนวะก้นเบ้า นะนวะก้นเบ้าแล้วก็เนื้อเงินอันนี้เป็นชุดกรรมการ4เหรียญนะครับสร้างทั้งหมดเนี่ย99ชุด นะครับ99ชุดแล้วก็มีเนื้อทองฝาบาทลงยาแดงเนื้อฝาบาทลงยาเขียวเนื้อมหามวลสารเนื้อปัญจโลหะ เนื้อทองแดง ลมลุง เนื้อทองแดงผิวไฟ นะถ้าดูจำนวนเนี่ยจำนวนไม่เยอะนะจำนวนไม่เยอะอย่างละ500บ้าง นะถ้าเป็นเนื้อล่างๆก็ 1,999 องค์ แต่ว่าแต่ละองค์ นะก็ ค่อนข้างขยับไปทางสูงแล้วนะพระอาจารย์ นะ อย่างเนื้อผิวไฟเนี่ย299นะ299นะครับนะนี่คือนี่ อันนี้นี่เป็นรุ่น ปีนี้เนี่ยน่าจะเป็นรุ่นสุดท้ายแล้วนะพระอาจารย์
รุ่นสุดท้ายแล้ว
รุ่นสุดท้ายของปีนี้
ของปีนี้ ปี67
ปี67ปี67นี่สร้างมาทั้งหมดกี่รุ่นแล้ว
ก็เพิ่งทำนี่แหละ
<laughs> รุ่นแรก
รุ่นแรกของปี67
แล้วก็รุ่นสุดท้าย
รุ่นสุดท้ายของปีนี้
ของปีนี้ โอ้ก็โอเคนะรุ่นแรกแล้วก็รุ่นสุดท้ายของปีนี้
ว่าที่ทำเหรียญนี่ก็ถ้านับไปก็ประมาณ15 ปีที่แล้ว ที่ออกหลายๆรุ่น
อ๋อ15 ปีที่แล้ว
ใช่ก็เพิ่งมาออกอีก
เพิ่งมาออกอีกเนี่ย
15 ปี
นะโอ้ออกครั้งนี้เนี่ยนะครับก็ถือว่านะครับ
ด้วยการสมนาคุณญาติโยมมากกว่า
อือฮึ
เพราะราคาอย่างที่บอกราคามันไม่ใช่มูลค่าอะไรมากมาย
อือฮึ
เพราะโยมเข้ามาทำบุญเขาก็ถวายอยู่แล้ว
อ๋อนะฮะ
ก็เหมือนกันก็เรียกว่าให้กำลังใจกัน
อืมอ๋อทำบุญ
เพราะทุกคนมาที่นี่เขาก็มาทำบุญเป็นประจำอยู่แล้ว
ส่วนใหญ่ก็เป็นที่ระลึกกันแหละถ้าเกิดว่าเขามาทำบุญนะแล้วพระอาจารย์ก็มอบวัตถุมงคลให้นะอย่างนี้ก็เท่ากับว่าคนที่มีโอกาสได้จองเขาก็มีโอกาสเป็นเจ้าของ
ใช่ ใช่
นะเพราะไม่งั้นเนี่ยถ้าเหรียญมันหมดหรืออะไรยังไงก็อาจจะต้องเป็นเหรียญอย่างอื่นมอบแทน
แล้ว ก็ต้องรออีก
รออีกนะรออีกนะครับนะรุ่นนี้เนี่ยพระอาจารย์กำหนดว่านะคือปีนี้สร้างรุ่นเดียวนี่แหละแล้วก็เลยไปกำหนดพิธีพุทธาเทวาวิเศษในวันที่1
วันที่1เดือน1วัน1ปี1
โอ้อันนี้พระอาจารย์ดูฤกษ์ไว้ใช่ไหม
ดูฤกษ์ไว้
โอ้เอาแบบฤกษ์มงคลเลย
วันอาทิตย์วันที่1 ขึ้น1 ค่ำเดือน1
วันที่ 1 1 ข้าม เดือน 1โอ้เอาเป็น1 1หมดเลย
เลิกเป็น1
ฤกษ์เป็น1โอ้นะแล้วเกจิที่นะพระอาจารย์นิมนต์เองใช่ไหม
นิมนต์เอง
นิมนต์เองนะครับนะก็เราจะเห็นนะครับว่านาเกจิที่พระอาจารย์นิมนต์เนี่ยนะก็มีหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท นะครับนะหลวงปู่มหาศิลาเนี่ยนะก็พระอาจารย์
อันนี้โดยการนำของท่านเจ้าคุณปู่ฤาษีเกศแก้ว
โอ้นะฮะนะก็มี หลวงปู่ศิลาพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบง นะพระอาจารย์ต้อมนะพระอาจารย์ก็ นะประสาน
ประสาน
นะฮะเนี่ยฮะแล้วก็มีหลวงปู่เวิร์น
หลวงปู่เวิร์น
หลวงปู่เวิร์นเคยมาที่นี่ไหมฮะ
ประสาน แต่ก่อนก็ไปมาหาสู่กันประจำ
โอ้นะฮะหลวงปู่เวิร์นนะครับแล้วก็พระอาจารย์สุริยันโคสปัญโย นะครับแล้วก็มีนะ หลวงปู่ตุ่มตอนนี้กำลังมา
มหาตุ่ม
หลวงปู่มหาตุ่มกำลังมาแรงทีเดียวนะครับแล้วก็มีนะหลวงพ่อสายทอง
ก็ใส่ทอง
อีกองค์หนึ่งเนี่ยผมไม่ค่อยคุ้นท่าน ท่านชื่ออะไรอะฮะพระอาจารย์ พระอาจารย์ปฐมเหรอ
อาจารย์ประถม
อ๋อนะพระอาจารย์ปฐมนะฮะนะ
อันนี้ก็เป็นพระหนุ่มไฟแรง
พระหนุ่มไฟแรงนะครับนะผมยังไม่ค่อยได้เจอท่านนะครับนะพระอาจารย์ปฐมอันนี้นะกำหนดการเนี่ยในวันดังกล่าวเนี่ย ทำอะไรบ้างพระอาจารย์
ก็ มีการมอบเรือมอบสิ่งของ
อ๋อ
ให้กับมูลนิธิเพื่อได้ช่วยเหลือ สาธารณประโยชน์ของโลก
อ๋อ
สองก็ คงจะ เรียกว่ามหาทิพมันตรา
อ๋อฮะ
สวดพระมหาทิพมนต์
ทิพมนต์
เป็นการปลุกเสก
มีการปลูกเสกอ๋อ
ไม่ใช่พุทธาภิเษกนะ
ครับ
บางคนบอกว่าพุทธาภิเษกอันนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่ อ่าฮะ
เพราะว่าใช้มนต์ทิพย์
มนทิพย์
เรียกว่าทิพมนต์
ทิพมนต์นะ
ที่มีมานานของชาว ล้านช้าง เป็นพิธีทางล้านช้าง
ลานช้าง
ล้านช้างคือทางอีสาน
ครับ
เป็นครูทางล้านช้าง
เป็น ครับ
แถวหลวงพระบางแถวอะไรเนี่ยเพราะได้ริมติดโซนนี้
อ๋อนะฮะนะก็นะเป็นแบบพิเศษ
ใช่
นะกำหนดการเนี่ยเวลายังไงครับอาจารย์
ประมาณ 15 นาฬิกาเริ่มสวด
15 นาฬิกาแสดงว่าช่
บ่าย 3
วงเย็นเลยนะฮะบ่าย 3
ช่วงบ่าย 3แดดร่มลมตก
อ๋อ
อากาศเย็นพอดี
พระอาจารย์กำหนดไว้ตรงไหนอะฮะ
ที่ลานพระธาตุใหญ่
ลานพระธาตุใหญ่
ใช่
นะคือเป็นกลางแจ้งเลย
กลางแจ้งเลย กลางแจ้ง
โอ้นะฮะตรงนั้นเราเคยจัดไหมพระอาจารย์เคยจัด
เคยหล่อพระเงิน
อ๋อนะฮะก็ ทำพิธีตรงนั้นเลย
ใช่
จะไปจบเอาสักกี่โมงครับ
ก็ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
4 โมงเย็น
นะ 4 โมงเย็นอ๋อก็ยังก็ไม่ได้มืด
ไม่ได้มืด
ไม่ได้มืดนะฮะแล้วคนที่มาร่วมพิธีเนี่ยพระอาจารย์มีวัตถุมงคลอะไรหรือ มีวัตถุมงคลแจกด้วย
มีวัตถุมงคลแจกแล้วก็มีฝ้ายผูกแขน
อ่าฮะ
ให้เป็นกำลังใจกันทุกคน
ครับ
ไม่ให้น้อยใจไม่ให้
โอ
ทุกคน้มาต้องได้
ทุกคนมาต้องได้
ถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้มาถึงที่นี่
โอ้พระอาจารย์ผูกให้เองหรือเขา พระอาจารย์ผูกให้เองเลย
ผูกให้เอง
โอ้นะฮะนะแล้ว